ทุกคนยายบลออกมานะ4 โมงกว่าแล้ว แดดกะ4 โมงก็ยังแดดฮ้อนอยู่เพราะว่าฝนบ่ตกเอารถจอดไว้หันพี่น้อง นาของอาจารย์บุญจันทร์ กำลังติท่วมหลังนกเขาแล้วกำลังเขียวขึ้นมาแล้วเพิ่นหว่านก่อนหมู่ หว่านก่อนหมู่พูนฟังทางพุ่นก็เขียว เขียวแล้วทุกคน บัดนี้เนี่ยมันความไม่สะดวกในการสัญจรนู่นนี่นั่น เขาเฮ็ดถนนเขาเฮ็ดหนทางเขาขยายบ่แม่นขยายดอกบ่แม่นขยายดอกพี่น้อง เขาเฮ็ดใหม่เพราะว่าหยัง คือ ทางมันเละ หนถนนมันเปด ช่วงเกี่ยวข้าวรถเทรลเลอร์เข็นข้าว มาแล่น บ่แม่นรถเทรลเลอร์เข็นข้าวรถเทรลเลอร์เข็นรถเกี่ยวข้าวมาแล่นหนทางมันเลยเปด เพราะหนทางเปด เขากะอบต. องค์การบริหารนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหางบมาอ้าวถ้าเสนอเรื่องได้งบมาเฮ็ดหนทางลื้อแล้วลื้ออีกลื้อทุกปีพี่น้องลื้อทุกปี มันก็เลยยากบัดนี้เวลามาหารถหาบ่อนสิหลีกกันก็บ่มี พุ่นมันเฮ็ดยาวไปมันเฮ็ดเทื่อละเส้นอันนี้บนสิพาลงไปนะ อัน กล้องยายบลบ่คือหมู่เด้พี่น้องเพราะว่าหยัง เฮาบ่ได้มี ไม้กันสั่นนะคะยายบลก็เอามือถือเอาถือยางเอาบัดนี้ แล้วกล้องของเฮานะมันบ่แม่น ไอโฟนทุกคนมันเป็น Android Samsung ธรรมดา มันสั่นเวลาเฮาย่างเสียมันก็สะเทือนแม่นบ่ สังเกตได้ว่า กล้องเขาที่เขา กล้องที่เขาอัน ถ่ายแล้วเขาภาพเขา smooth บ่ไหวบ่ติงอ่ะ หนึ่งคือเขา ใช้กล้อง iPhone นะคะทุกคน เขาใส่กล้อง iPhone แต่ของเฮาน่ะมันเป็นกล้องอันนี้มันก็เลยแบบ ย่างกะสะเทือนไปตามนั่นแหละยุบยุบยุบไปตามนั่นแหละ นี่ ยุบดีอยู่ ฝนตกมาใส่กับพ่อดินไล่พ่อดินยุบนี่แหละทุกคน แต่ว่ามันก็คงยังบ่นั่นดอกไอ้ที่เขียวๆนี่มันหญ้าเขานก <laughs> ที่มันพ่นขึ้นมานี่มันหญ้าเขานก หญ้าข้าวนก ท่านได้เกิดง่ายดอกเป็นทุ่งนาแบบ พุด แม่นไปเบิดเลยทุ่งนา แม่นไปเบิด ด่างปาง หน้าไฮนี่ไฮใหญ่นะเป็นสี่เหลี่ยมแต่ว่า มันบ่ค่อยเสมอ เนี่ยพี่น้องมันบ่แม่นข้าวเด้หมู่เจ้าอย่าสว่าข้าวเด้อนี่ มันบ่แม่นข้าวเด้ ที่มันเขียวๆนี่มันเป็นหญ้าข้าวนกนะเนี่ย มันเป็นหญ้าข้าวนกเด้นี่ มันบ่แม่นข้าวบ่แม่นหน่อข้าวเด้ มันเป็นหญ้าข้าวนกเด้ทุกคน ลางคนสิเข้าใจว่า มันเป็นข้าวมันไม่ใช่ มันเป็นหญ้าข้าวนก ทันได้พ่นดอกเพิ่งจะได้2 คืน 3 คืน อีกหลายมื้ออยู่ประมาณอีกจัก 2-3 มื้อนั่นแหละคิดว่า ประมาณ 2-3 วัน โอ้สมาแข็งหนาแท้ ดิกำลังเป็นนอ กำลังตั้งนอ ทุกคนนี่นอเขา โอ้อยู่ลึกนะ อยู่ลึกมากเลย อยู่ลึกมากเลย หน่อข้าว กำลังแทงนอแล้ว กำลังจะแทงนอแล้ว แทงนอแล้วล่ะ โอ้เสียงนกแต่แต่พี่น้องเอ้ยแต่แต่แต่เบ็ดแต่แต่แต่เบ็ด พระยางกับเมื่อยเติบพุ่นเด้อสัวสิรอบ10 กว่าไร่เนาะ35 ไร่เลย14 ไร่3 งานอะ น้ำโปรเก็บผลอะ ถึงหน้าบุสียางไปทางพูนแล้วก็สิ เลาะออก น้องต้องไป คุณพามานา มาเลาะเบิ่งหน้า เลาะเบิ่งเป็น เลาะเบิ่งไว้เป็นช่วงเป็นช่วงเด้อพี่น้อง อันนี้เฮามาเลาะเบิ่งช่วง เราไถ หว่านไถคาดหว่านเรียบร้อยเนาะ บัดนี้ อีกประมาณ เดือน2 เดือน เราก็จะมาเบิ่งผลงานไป ตามกาลเวลานะคะว่า เขาเฮาดิน จะเป็นยังไงท้องทุ่งนาของเราจะเป็นยังไงอู้หญ้าหลาย หญ้าเขานกพี่น้อง บ่อนใดเขาไถบ่ถือหญ้าเขานกขึ้นเขียวอ้อมท่อมอยู่ วาสนาแต่สิลกแล้วเนาะคิดว่า ลกบ่ไหวดอกพี่น้องหญ้าเขานก หญ้าแห้ง มันคือเขานี่เด้หญ้าเขานกมันคือเขานี่ล่ะ เขาเจ้าก็เริ่มไถเริ่มหยังไปละไถหว่านไปละทุกคน มันถึงฤดูการทำนาแล้วไง 4 โมงกว่านะตอนนี้นะ4 โมง 5 โมงแล้วแดดก็ยังร้อนอยู่ แดดก็ยังร้อนเหมือนเดิมเพราะว่าฝนมันไม่ตกโอ้ยพี่น้องมึงหญ้าเขานกให้นี่แล้วมึง เขาไถมันบ่ตายมันเกิดมา หญ้าเขานกเด้น่ะโอ้ย ยังสิพาลงไปเบิ่ง หญ้าเขานกพี่น้อง <laughs> เขาบ่ทันได้ขึ้นเลย เขาบ่ทันขึ้นเลยหญ้าเขานกขึ้นแล้วแล้วเบิ่ง ทุกคน หญ้าบ่ทันเขาบ่ทันขึ้นหญ้าเขานกขึ้นก่อน มันคือกันกับเขาอีหลีบ่เรื่องว่าหญ้าเขานกนี่เห็นบ่ คือเขานั่นแหละเขาก็เลยเอิ้นหญ้าข้าวนกเพราะว่า มันเป็นต้นคือกันกับข้าว แตกกกแตกกอคือข้าว แต่สังเกตได้ว่ามันจะแตกแล้วตรงเหง้าตรงโคนมันน่ะจะออกเป็นสีเขียวๆ ดูหน้า ปุ้น นั่นละฮอดแดนคันแท บ่ย่างขึ้นไปดอก สิย่างอยู่ไฮ่คันแทคันที่ 3 นี่ล่ะ มันจะมีสี่คันแท สี่คัน โอ้ หญ้าเขานกจังได๋มันงามคักแท้หั่นไหนทุกคน โอ้ย เขียว เขียวเกิดก่อน เกิดก่อนข้าว มันเกิดอยู่แล้วล่ะว่า พูดถึงว่าน่ะ มันเกิดอยู่แล้วล่ะ บัดนี้รถไถแล้วมันไถบ่ถืกไง ไถบ่ถืก ไถบ่ตาย มันบ่หงบ่เฮงให้ย้อนดอก ฝนตกพอส่ำเนี่ย งูแหย่ งูแหย่อยู่คันแท แต่ทุกปีก็คือไฮ่นี่ก็จะเฮ็ดเป็นไฮ่ข้าวเหนียว แต่ปีนี้ใส่ข้าวมะลิเบิดเลย งูแหย่เด้อทุกคน งูแหย่ ออกมาเลาะเบิ่งนาเบิ่งฮอยหมาหยัง คันแทได้ย่าง ปีนั้น โอ้ย ยายบุญได้มาขุดเนาะ ปีพ่อใหญ่บิวตายแล้ว ยายบุญลงมาเฮ็ดนาน่ะแหม มันแล้งแหม ยายบุญได้ขุด มันบ่เกิด ขุดเอาข้าวเม็ดหว่าน หว่านไว้ หว่านไว้สิหนาๆ บ่อนใดนั่นก็ไปหลก หลกแล้วก็มาสามมาดำ เฮ็ดอยู่จั่งซั้นล่ะพี่น้อง จนว่าข้าวแตกกกแตกกอ พ่อใหญ่เต๋อมาบัดนี้ ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เปิด พ่อใหญ่เต๋อมาก็เลยได้ลงไปหาพ่อใหญ่เต๋ออยู่ 40 กว่ามื้อ เดือนครึ่ง เฮ้ย นั่นเห็นบ่ ตากแดดแน่ ลมว่อยๆ ถืกฝุ่นถืกหยังแน่ก็ อันนี้เพิ่นหว่านก่อน อันนี้เพิ่นหว่านก่อนก็เลยเขียวชอุ่มชุ่มชื่นล่ะทุกคน เขียวแล้ว เริ่มจะท่วมหลังนกเขานี่ เขาเจ้าเอิ้นข้าวเขียวท่วมหลังนกเขา อันนี้ของผู้ใหญ่บ้าน ของผู้ใหญ่บ้านแปลงนี่ แดนกัน นำมุมนำแกนี่ล่ะโพดพะโล้หญ้าเขานกเนี่ย โอ้ย หญ้าเขานกมันเป็นเม็ดป้อมมันเป็นเม็ดป้อมป้อม แล้วก็มีขนแหลมแหลม หญ้าน่ะ มันกินบ่ได้ดอก เอาไปสีออกมันก็เป็น หญ้าละมันเป็นกระเม็ดเขา ป้อมป้อมเป็นเม็ดเขานกกันละนี่หน้าเพิ่น ของเพิ่นโอ้ยเขาเกิดห้องโตเกิดได้ซ้ำนี่ก็สบายใจแล้วพี่น้อง บ่ทันได้เกิดนี่แล้วนี่ถ้าเบิ่งมันสิ เป็นยังไง แต่มันก็เริ่มจะแทงนอแล้วล่ะ นี่บนสิกุยเบิ่ง กุยให้เบิ่งพี่น้อง กุยหาเบิ่งงอเขาเด เดแทงแล้ว ยังตัวบ่ทันได้สอด ทุกคน กำลังแทงนอ อีก2 คืน 2 คืนคาดว่าจะพ้นดินหมดแหละ เนาะ2 คืนคาดว่าจะพ้นดิน พ้นดิน2 คืนนะพี่น้อง ก็สิบ่หนาปานใดดอกเพราะว่า เขาที่เขาเคยหว่านทุกปีเอาหว่าน10 กว่าถุง ปีนี้หว่าน11 ถุงทุกปีหว่าน13 ถุง เพ่งนอสางลางขึ้นมาแล้วพี่น้อง อีก2-3 มื้อก็พ้นดอก ใจเย็นๆ ใจเย็นๆใจเย็นๆเกิดแท้แน่นอน เพราะว่าฝนตกห้วยมาใส่พอดีเลย นี่จังของเพิ่นนี่ก็ เพิ่นหว่านไว้เพิ่นก็สบฝนเด้ ว่าเขียวบ่แล้วนะ ท่วมหลังนกเขาแล้วของเพิ่นน่ะ สบายใจได้แล้วนี่ เจ้าของก็รอไปก่อน ตามวันและเวลาของมันนั่นแหละทุกคนเลย ช่วงหน้านี้ก็จะเป็น ฤดูการหว่านไถเนาะ ฤดูการไถหว่าน อีกจักน้อยก็สิเป็นฤดูการข้าว แตกกกแตกกอ พอเขาแตกกกแตกกอ น้ำมา เขาม้านท้องปลาบอนเด้บาดนี่เสียงกบเสียงเขียด โอ้ยออดแอดออดแอดออดแอด เสียงกบเสียงเขียดฮ้องออดแอดออดแอด เสียงปลาสวบกินเหี้ยจุบจับจุบจับ ยามมื้อแลงเนาะเสียงนกตุ้มฮ้องมาเนี่ยตุ้มตุ้มตุ้ม แต่ว่าหน้าแล้งนี่ หน้าแล้งจะบ่ได้ยินเสียงนะนกตูม นกตูมเขาจะมีช่วง นกตูมนี่เขาจะมีช่วงเขาแตกกอ เขาจะไปทำรังอยู่ในกอข้าว ไปทำรังในกอเขา นกตุ่ม สิฮ้องตุ้ม ตุ้ม ตุ้ม ตัวนกแบบใด ตัวมันคล้ายๆ นกเจ้าฟ้านหรือนกไก่นา หน้าแล้งนี่ลงท่งลงท่าสิได้ยินเสียงนก แต่แต่แต่เวด กระแตแต่เวดน่ะ กระแตแต่เวด กระแตแต่เวด อันนั้นคือนกกระแตแต่เวด มันสิมีอยู่ช่วงหน้าแล้ง นกอันนั้น ยายบลบ่พาแวะเถียงนาเลยพี่น้อง ย่างเลยออกมา โอเคเนาะ อันนี้ก็นาญาติกันแหละ หว่านแล้วเรียบร้อย คือสิแม่นหว่านหมู่บ้านเมื่อก่อนนี่ว่าฝนตกใส่พอดีนี่ เปียกพอดีเลยนี่ เมื่อวานสบฝนพอดี โอเคเลยแหละมัน สองห้อง สองแถวนี่ 20 ไร่พุ้นเด้นี่พี่น้อง สองแถวใหญ่ๆ ขึ้นไปพู้น ของญาติบ้านโน้นเขา ของเจ๊บุญ แต่ว่า โอ้ย หญ้าก็บ่ตายดี มันหญ้าเขานกอยู่แล้ว มันเกิดก่อนนี่ พู้นทางเข้าบ้าน นั่นน่ะทุกคน เนาะ เดี๋ยวผมสิไปแวะนายายซาน ส่ำนั้นล่ะพี่น้องเอ้ย พามาเลาะเบิ่งนา จักหน่อยกะสิมาแต่ละชุดกะสิเอามารอบหน้ากะสิเกิดเด้บัดนี้ อ่ะ มามื้อลุน มาเลาะเบิ่งมื้อลุนกะสิ เขากะสิเขียวขึ้น มาเลาะอีกทุนกะสิใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ฝนตกเริ่มมีน้ำมีในใส่ปุ๋ย ไปตามฤดูกาลทุกคน ตามนั้นเลยมีความสุขนะคะ ทุกคนคิดฮอดบ่ ทุกคนคิดฮอดอดีตไหม อดีตที่ยายบลมานั่งตำบักหุ่ง ร้องเพลงสู่พี่น้องฟัง ตำบักหุ่งกับกินกับผักสายบัว มีหยังก็กินไปตามมีตามเกิดเนาะ แล้วก็นี่แหละอยู่เถียงนานี่แหละทุกคน โอ้ย ชีวิตบ้านๆ เนาะ ก่อนที่จะไปอยู่กับพ่อใหญ่รู้นี่นะแม่ทุกคน นี่แหละเถียงนาน้อย ฝีมือตัวเองทำนะคะ เฮ็ดกับพ่อ 5 ปีนี่แหละ 4 ปีเข้าปีที่ 5 นี้แหละ ผุเบิดแล้ว มันเป็นไม้ยูคาซื่อๆ เนาะทุกคนเนาะ ชีวิตบ้านๆ ก็แบบนี้แหละพี่น้อง ชีวิตของคนเรา มันบ่มีหยังแน่นอนอีหลีนะคะ หลังจากที่เราอยู่กับท้องไฮ่ท้องนา ไม่คิดว่าจะได้มีโอกาสได้เหินฟ้า ข้ามน้ำข้ามทะเลไปเมืองนอกเมืองนา อยู่ในช่วงเวลาหนึ่งเนาะ 3-4 ปี ผลสุดท้ายไปไม่ถึงฝัน ทุกคนก็กลับมาเป็นชาวนาคือเก่า กลับมาเป็นชาวนาเหมือนเดิมจ้าสิว่าจังใดทุกคนเอ้ย มันเป็นเพราะดวงวาสนาหรือว่ามันบ่แม่นคู่กันหรือจังใด โอ้เนาะเอาสู้ไป ทุกคนมื้อนี้ยายบลกับพาออกมาเล่นมาเลาะนา มาเลาะเบิ่งไฮ่เบิ่งนามาเบิ่ง ที่เพิ่นไถ ให้บ้านให้พามาเบิ่งช่วงเวลาที่ข้าวยังไม่เกิดนะคะ มันก็จะเห็นแต่ก้อนขี้ไถ เห็นแต่ก้อนขี้ไถเห็นทงหน้าที่แบบ เนี่ยว่างเปล่านะคะมีแต่ก้อนขี้ไถแต่ว่า อีกประมาณไม่กี่อาทิตย์หรือว่าบ่โดนนะคะทุกคนเดี๋ยวก็จะเห็นต้นข้าวนะคะ ที่มัน เขียวชอุ่มชุ่มชื่นมีน้ำ ได้ยินเสียงเขียดฮ้องได้ยินเสียงปลาบอนปลาสวบเงียได้ยินเสียงนกตูมได้ยินเสียง นกเสียงกาฮ้องยามแมลงเสียงนกเจียดเสียงเจียดจะนงจะหน้าเวลาเฮาย่างกลับบ้านโอ้โหพี่น้อง แล้วก็ หอมกลิ่นต้นข้าวอย่างประมาณเนี่ยมันจะทำให้แบบเห็นแล้วมีความสุขมากที่บนชอบมากนะคะแต่ว่าการที่ว่าทำไมชอบ อยู่กับธรรมชาติชอบเป็นชาวนาแบบนี้เป็นอย่างคือจังจะต้องหาสามีฝรั่งหรือว่าหาแฟนฝรั่งมันกะบ่รู้คือกันนะคะทุกคน มันได้มาอยู่จุดนี้แล้วนะคะแต่เราก็ไม่ได้ลืม กำพืชหรือพื้นเพของเรานะคะทุกคนยายบลก็ยังเป็นยายบลเหมือนเดิมนะคะเหมือนเดิมทุกอย่างนะคะอ่ะไปพี่น้องกลับบ้านฮ้อนแดดฮ้อน ระเบิงยายบลเฮ็ดดูพุ่นน่ะ ต้องใส่ตัวคันสั่นแสบตา ใส่แว่นตา สั่นนั้นแสบตาทุกคนอุ้ย มาเที่ยวหน้าใส่แว่นตาดำปันสิไปเที่ยวทะเลอ่ะบ๊ายบาย